วันนี้เมียจ๋าทำขนมอะไรอ่ะ หึ ไหนลองบอก ลองบอกคนจ๋าดิหึ อันนี้เขาเรียกขนมอะไร หึ
ขนมอะไรก็ได้ใหญ่แล้ว
ไหนไหนบอกหน่อยเนาะ
ขนมอะไรก็ได้ใหญ่แล้ว
บอกพ่อจ๋าหน่อยเนาะ มันไม่มีหรอกขนมอะไรก็ได้ใหญ่เลยนะ
ขนมอะไรก็ได้ใหญ่แล้ว
หึ โอ้หน้าตาแบบนี้ทำขนมเป็นด้วยเนาะ <coughs> หึ แม่จ๋านะ นะ นะ ใส่เงาะนะ อืออือ โอ้ อืม สุดยอดไปเลย แหม หน้าตาก็ดี ทำขนมเก่งอีกเนาะ
ป่า
อืม ทำส้มตำก็เก่งอืม หาเลี้ยงผัวเก่งอีก
ป่า
อ่าสุดยอดเลย ใครได้เป็นเป็นเมียเนี่ยถือว่าโชคดีขนาด เนาะ จุโบจุโบ